กรมการจัดหางานภูมิใจเสนอภาพยนตร์สั้นเรื่องมิจฉาวิสัชนามิจฉาชีพตัวร้ายกับสาวข้างบ้านเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในวันนั้นผมจำไม่เคยลืมครับหมายเลขสองค่าศูนย์เชิญครับ หลอกไปทํางานที่ประเทศออสเตรเลียวันที่เต็มไปด้วยอารมณ์ของความโกรธสูญเสียแล้วก็ความเสียใจอคุณคือหมายเลข250ที่ถูกหลอกไปทำงานออสเตรเลียใช่ไหมครับเชิญครับ ดื่มดื่มน้ำก่อนได้นะครับอ๋อคุณชอปนะโอเคงั้นเริ่มกันเลยคุณคือวิสาชนาใช่ไหมครับใช่ค่ะนงน่าแต่ได้ชื่อในวงการก็ น้องนาซาพาเลยถ้าไม่อยากพาดคอนเทนต์เด็ดๆจากงงน้องนาะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้ทุกช่องทางเลยจ้า <phone ringing> พี่อ,อ๋อ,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 อขอโทษขอโทษเออแล้วว่าแต่นี่ทำอาชีพอะไรครับเช้าๆก็ไปรับเย็บผ้าโรงงานแถวบ้านนะพี่ส่วนเย็นๆก็ไปเสิร์ฟกว๋วยเตี๋ยวต่อแต่ว่ารายได้มันก็ไม่ค่อยพอหรอกพี่ หนูต้องเลี้ยงน้องแล้วก็เลี้ยงยายค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดเลยพี่หนูก็เลยคิดว่าอยากไปทํางานที่ต่างประเทศเห็นเขาบอกว่าได้ตังค์เพิ่มขึ้นจากเมืองไทยตั้งสามีเท่าเลยนะพี่คิดว่าถ้าได้เงินสักก้อนอ่ะหนูก็โคกเปิดร้านทําเล็บเก๋ๆในหมู่บ้านนะพี่แล้วนี่จะไปทํางานต่างประเทศเนี่ยหาข้อมูลหรือติดต่อ่วยงานไหนไบ้างครับก็ถามอากูอากูคุณลุงกูเกินนะพี่ <Google. S 1> นั่นแหละพี่ครั้งแรกอันหนูก็กะจะไปกับน้าสาวแล้วเขาก็เจอไอ้โพสต์ประกาศรับสมัครหางานในเฟซอะ่ะเขาก็เลยลองแอดเข้าไปดูแล้วพอราจำได้ไหมว่าโพสต์นั้นอ่ะเขาเขียนว่าอะไรบ้างก็บอกว่ารับสมัครหาคนไปทำงานต่างประเทศไม่ต้องเรียนไม่ต้องพูดภาษาเขาก็ไปได้น้าหนูเขาก็เลยเข้ากลุ่มคุยกับแอดมิน แอดมินบอกว่าตัวเองเป็นตัวแทนบริษัทจัดหางานที่ได้รับใบอในุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะ้าหนูแกก็เลยเชื่อเขายัางบอกนะว่าถ้าอยากไปก็ให้รีบโอนเงินเข้าไปจองสิธการเดินทางไปทํางานค่าประกันตําแหน่งงานค่าตรวจสอบประวัติอาชญากรรมค่ายื่นคําขอวีซ่าอะไรเงี้ยที่สําคัญเลยนะ คือต้องมีเงินนอนในบัญชีส0 0แสนบาทแล้วต้องแลกเป็นเงินสกุลดอลลาร์แต่เรื่องเนี้ยอันนีอกว่ก็ไม่มีปัญหาแค่โอนเงินไปเดวยวเขาก็จัดการให้แต่หนูว่ามันมีอะไรแมงๆอยู่อะยังไงไหนเล่าสิ มีอย่างที่ไหนพี่โอนเงินไปแล้วต้องสามแสนมีสลิปยืนยันหมดเลยนะแต่มันก็บอกว่าไอสลิปนั้นอะใช้ไม่ได้แล้วเสร็จแล้วนะมันบอกว่าให้ไปเอาหนึ่งแสนให้มันจะได้ไปเอาไอ้สามแสนนั้นอะออกมามีอย่างที่ไหนเขาทำกันพี่แล้วโอนไปแต่ละรอบนะทาชื่อเอ่ยทงบัญชีธนาคารเอ่ยไม่เหมือนกันสัก,กอย่างมันก็อีหยังวะอยู่นะพี่บัญชีม้าชัวแล้วต่อดิก็หลังจากนั้นอะไอเพจก็หายเงียบไปเลยเพจปิวไปพร้อมกับงเงินห้าแสนห้าแสน น้องก็รอดรอบแรกมาได้นะทำไมไปโดนจัดหนักรอบสองนะโอ้โหพูดแล้วมันก็ขึ้นโอ้ยใจเย็นนะน้องนะเรื่องมันเริ่มมาจากพี่กันคนข้างบ้านหนูเองพี่กันนะเคยไปทำงานต่างประเทศมาแล้วแต่ไปเป็นผีน้อยแกก็เลยถูกส่งกลับไทยแต่รอบนี้แกอยากไปทำงานแบบถูกกฎหมายจนแกไปเจอกับผู้หญิงคนนึงชื่อฟ้าวันนั้นลันหนูได้ยินเลยพี่กันมาชวนคนในหมู่บ้านบอกว่าใจฟ้าเนี่ยทำงานในสถานทูต แล้วแกเนี่ยก็รู้จักกับคนใหญ่คนโตในต่างประเทศเยอะแยะเลยนะพี่ที่สําคัญีนเจฟ้าเนี่ยพาคนไปทํางานที่ออสเตรเลียได้สบายๆเลยคนก็สนใจกันเยอะนะรุ่นรุนหนูเนี่ยมีกันเกือบร้อยคนเลยพี่แค่เฉพาะบ้านพี่กันเองอะ่ะก็ไปกันเกือบยกครัวแล้วหนูฟังฟังก็สนใจเห็นว่าเป็นคนบ้านใกล้เลือนเคียงกันไม่น่าจะมาหลอกลวงกันหรอกแล้วเจฟ้าเนี่ยน้องเคยเจอตัวจริงเขาไหมอืมแต่ว่า เห็นพี่กันเขาบอกว่าเจ๊แกคอยมาหมู่บ้านครั้งหนึ่งนะเอา้าแล้วพี่กันเขาเจอได้ไงอะก็วันนั้นน่ะเจ๊ฟ้าแกมาหมู่บ้านมาให้คนเซ็นเอกสารเอาพาสปอร์ตของพวกเราอะไปทําเรื่องต่อแต่วันนั้นอะหนูไปทํางานก็เลยไม่ได้อยู่อื เพราะแบบนี้มันเลยทำให้ชาวบ้านเชื่อว่าเขาอะมีตัวตนจริงๆใช่พี่แต่ที่ทําให้หนูเชื่อหมดใจเลยนะว่าเขาไม่มาหลอกแน่ๆก็คือเขาอะพาคนไปตรวจสุขภาพแล้วก็พาพวกเราไปทําวีซ่าด้วยนะบางคนเนี่ยถึงขั้นไปเซ็นเอกาสารที่หน่วยงานรัฐเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือด้วยนะแล้วค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะก็มีสลิปใบเสร็จส่งมายืนยันหมดเลยพี่ทั้งไฟบินทั้งวันเดินทางอัปเดตตลอดไม่เคยหายแบบเนี้ยจะไม่ให้หนูเชื่อได้ยังไงพี่ แล้วนี่น้องจ่ายเข้าไปเท่าไหร่แสนห้าแสนห้าเลยเหรอตั้งแต่รู้ว่าจะได้ไปทำงานที่ต่างประเทศหนูก็ทำงานเพิ่มเพื่อจะได้มีเงินเยอะๆให้พอค่าเดินทางแต่มันก็ยังไม่พอ,อพี่ยายหนูแกก็เห็น <S 2> <S 2> ว่าหนูอยากไปมากแกก็เลยเอาซอยทองส ไปจำนำไอ้ทองเส้นนั้นน่ะพี่งๆแล้มันเป็นค่าเรียนของน้องหนูอีก2คนความมัมองหนูมันหมดสิ้นเลยอ่ะเช็ดน้ำตาก่อนเรื่องราวทั้งหมดมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับได้เห็นใจผู้เสียหายนะครับและทีนี้กรมการจัดหางานมีคำแนะนำยังไงบ้างครับสำหรับคนที่ไปทำงานต่างประเทศ ก็ต้องคอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารเพื่อจะได้รู้ช่องทางแล้วก็รูปแบบของการหลอกลวงที่พบได้บ่อยครับอย่างเช่นมาในรูปแบบของนายหน้าคนสนิทที่ชักชวนกันไปโซเชียลมีเดียหรือการสวมรอยเป็นตัวแทนจากบริษัทจัดหางานหรือว่าบริษัทรับทำวีซ่า Visa, ครับแล้วแก๊งเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมที่ทําเป็นแพทเทิร์นนะครับอย่างเช่นให้แอดไลน์แล้วก็ส่งเอกสารไปอันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเอกสารเนี่ยอาจจะเป็นเอกสารปลอมก็ได้ กรณีมิจฉาชีพโซเชียลมีเดียเนี่ยวิธีการสังเกตเบื้องต้นเลยคือเขาชอบตั้งชื่อแปลกๆมีตัวเลขต่อท้ายใช้ข้อความชวนเชื่อเกินจริงและวิธีการสะกดหรือการพิมพ์เนี่ยก็จะผิดๆอันนี้เนี่ยเอะไว้ก่อนได้เลยครับและแอบ,บอ้างชื่อของบริษัทจัดหางานที่มีอยู่จริงโดยอ้างว่าเป็นตัวแทนหรือเป็นพนักงานของบริษัทจัดหางานที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องจากกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงาน อันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับให้เอาชื่อของบริษัทจัดหางานชื่อบุคคลไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ของกองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานและตรวจสอบไปอีกว่าได้รับอนุญาตให้โฆษณารับสมัครงานจริงไหมหรือจะโทรไปที่เบอร์ที่แจ้งไว้เพื่อสอบถามกับบริษัทจัดหางานโดยตรงก็ได้ครับและความแตกต่างอีกอย่างของการไปทํางานต่างประเทศอย่างถูกกฎหมายจะมีขั้นตอนที่ต้องเกิดขึ้นจริงก็คือการเข้าอบรมกับกรมการจัดหางานก่อนเดินทางต้องผ่านด่านตรวจคนหางานของกรมการจัดหางานแล้วก็ต้องรายงานตัวผ่าน การตรวจคนหางานทุกครั้งจะให้ดีที่สุดคือติดต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางานสำนักงานจัดหางานจังหวัดและสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่1-10สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร1506กด2กรมการจัดหางานและ w w w d o e go t h s l h ipd ครับไปต่างประเทศตรวจสอบก่อนไปไม่เสียใจไม่เสียเงินนะครับ